Welcome to Arena of Valor.
สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PunPun Gamer นะครับผมวันนี้เราก็ลิงมาปั่นกันเหมือนเดิม เอามาฟาร์มกันนี้ฟาร์มฟาร์มอืมเราก็เดี๋ยวนี้ครับ อาร์ โอ อี นะเราต้อง อาร์ โอ อี นะ เราก็เอาลิงนี่แหละครับมาฟาร์มฮีโร่เก่าๆ ที่เคยจะโหดจนเป็นตำนานมาแล้ว <laughs> วันนี้แม่งโดน nerf กาก โอ้มัน ping ขึ้นตั้งแต่เริ่มเกมเลยวะ เนี่ยฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนนะเกมนี้ฟาร์มไปก่อนนะ โซโล่เหมือนเดิมนะครับ เรามันสายโซโล่อยู่แล้ว เอาลิงมาไต่โซโล่กันดู ตึบตับตึบตับ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ เกมนี้ก็ ตึ๊ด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 ข้างบนมีการนัวกันเกิดขึ้น เฮ้ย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  เอากลางก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อน ฮึบ ฮึบ รีบเคลียร์รีบเคลียร์ อย่าไปซีเรียสนะครับ ชิวๆนะชิวๆไปก่อน มันมีดีดิสแก้ทางนะครับ นี่แน่ เฮ้ยเยอะเยอะเยอะแยะมากมาย กูว่าเยอะแยะมากมาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลย อันแน่อันแน่ โอ้ กลับก่อนก็ได้ เฮ้ยได้ไหมเนี่ย อย่าไปเสี่ยงนะครับออฟคีปอ่ะเนาะ ไปฟาร์มต่อฟาร์มต่อเลือดซกๆนี่แหละ โอ้ยกูจะสู้ได้นี่อ่ะ โอเคได้อยู่นะ ไม่จะตายหาซะแล้ว ดูก็ตึงๆหน่อยนะเกมนี้ มีรีดิสแก้ทางเราด้วย อีรีดิสเหรอ เดี๋ยวซิก็จะแก้ทางเราได้ไหมครับ <coughs> พาไปก่อนเนาะ เป็นไงบ้างเนี่ยดูดิอุ้ยขอฟ้าก่อนแล้วกันถ้าจะไปช่วยก็ ยังไม่มีอะไรในกอไผ่เนาะ ตึ๊ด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  จะทำเป็นเท้าวิ่งเร็วเนาะเดี๋ยวทำเป็นเท้าวิ่งเร็วเลย จะได้วิ่งคอยเก็บซากเก็บอะไรได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ ได้ไหมเนี่ย อ่าได้อยู่ได้อยู่ แก้ทางกูเหรอเอาแม่งก่อนเลย นี่ นี่แน่ นี่แน่ <laughs> ไม่ขี้เลย ไม่ขี้เลย นี่ตีเลยนาทีหนึ่ง เอาได้นี่ ได้ดิ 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 มันวิ่งหลุดมาไงวะ มันคิดว่าเพื่อนจะเข้ามั้ง โอเค ที่จริงมีอันติแรดได้ไหมเลือดแค่นั้นนี่ มีปะวะ เอาดิ ตับ ตับ โอ้ย โอ้ย มี มีกดเลือด นี่ ตีช่วยเพื่อนได้นะ damage ไม่มีเราก็หวดได้อยู่ ไปแล้ว กูไปแล้ว <laughs> ถ้าเกิดมันเป็นพวก carry พวกอะไร เราก็ไม่ควรจะไปเปรี้ยวนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเดือด เลือดแค่นั้นน่าจะรอด แต่มันเป็นแท้งไง ผมก็เลยเข้าไปหวดช่วยทำ damage ให้เพื่อนหน่อย skill สองผมจะ up ไว้แค่นี้เนาะ แล้วก็จะลง skill หนึ่งละเพื่อให้มัน cooldown เร็วขึ้นหน่อย นี่ไง พอเริ่มคีก็เริ่มมายังไง ยังไง ยังเงียบอยู่นะครับ ยังเงียบอยู่ ก็ไปเรื่อยๆของเราไปก่อน ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ <coughs> พวกของไอเทมพลังแฝงเดี๋ยวผมเอาให้ลงไว้ให้ท้ายคลิปเนาะ โอ้โห บานเลย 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 เดี๋ยวลงไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผม แพทนี้ ก็ได้นะ ก็ได้นะ โอ้ย อุ้ย ถ้าแม่งไม่ช่วยนะ โอ้โห ตาย เรียบร้อย ทำไมมันโดดใส่ไอ้นี่วะ เดี๋ยวขอดูดิ เปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุด จำนวน เอช พี สูงสุด โอ้ ขอปรับ ขอปรับหน่อยนะครับ
You have been defeated.
มันปรับใหม่เนี่ยคืองงมากนะ มันเขียนได้งงมาก เมื่อก่อนคือแบบโอเค ตีตัวตีใกล้ตีเกาะน้อยสุดอะไรเงี้ย มันก็ยังแบบ พอมาปรับใหม่งง แม่งปรับอะไรก็ไม่รู้ คือหา เหมือนปรับผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวหลังๆมาแทงเทิงกูได้หมดอะนี่แน่ นี่แน่ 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 แรดเลยฟาร์มไปก่อนเนาะ ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อน โอ้ย ฟาร์มไม่ได้แล้วมั้ง เพื่อนแม่งแตกกันนะ แต่เราไม่มี skill อะ เพื่อนก็ไม่อยู่ ตัวแก้ทางกูอีก อะไรเว้ย ในตอนนี้ได้อยู่ โหด เดี๋ยวคราวนี้ได้ดาบแรงนี่ damage ปี๊ดเลยนะ เดี๋ยวดู มีคนถามไงว่าเฮ้ยถ้ามันเดี๋ยวนี้ดาบแดงมันโดน nerf ไปแล้วลิงเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะผมตัวนี้ผมจะเอาเป็น rune ดูดเลือดมาช่วยหน่อยเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิได้นะได้นะได้นะ
An ally has been defeated.
แวบ อ้าวไม่เห็นกูเหรอไม่เห็นกูเหรอโอ้โหทำไมเพื่อนมันเยอะจังวะ โหมันสตันนานจังวะ
Been destroyed.
ขอทีนึงทีนึงกูไปแล้ว
Defeated an enemy.
นี่แน่สองตัว นุ่มๆเอาเหรอ มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ ดีลิทได้ดีลิทได้ ดีลิทได้
An enemy has been defeated.
โอ้ยปิงปิง ผมก็จะเอารุนดูดเลือดมาหน่อยนะเกมนี้ <coughs> ได้เอามาปะวะ
Your team has destroyed a tower.
เอามาอยู่เอามาเอามาผมมาห้อยไปสักสองสามเม็ดนะรุนดูดเลือด โอ้ยกู
Your team has destroyed a tower.
นั่นแน่ <laughs> เกือบไปแล้วกูเกือบไปแล้วริโป ริโปเอาไหมล่ะลูกเอาไหมล่ะลูก ถ้ามันวิ่งใส่งั้นแหละผมอะถ้าจริงๆงั้นเข้าไปตาย พยายามเก็บ stat creep ให้ครบเนาะเราจะเดือดมาก จอกเกาะเรายังไม่ได้ออกนะแต่เราตีแรงเพราะผมเอาแรงและเอารุนแรง critical มาอ้าวเหยื่อ แก้ทางกูเหรอแก้ทางกูเหรอ แก้ทางกูเหรอแก้ทางกูเหรอ เอาไหมล่ะมึงเหนียวเหรอ ปล่อยมันก็ได้วะ เห็นไหมครับไม่มีนะครับเจาะเกาะเห็นไหมเห็นไหมดู ผมดูจากเกาะแล้วผมออกเป็นอะไรดีอะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าดูแล้วเกาะท่าทางจะเยอะอยู่นะเกมนี้มีตัวหนาอาจจะออกมูลาก็ได้ สายนี้จะไม่ได้คีร้อยเนาะคีสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
Your team has destroyed a tower.
อืมดูจาก นี่นะ ออกเป็นนี่ดีไหมอะออกนี่แล้วกันเนาะ เพราะว่าดูแล้วเกาะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
An ally has been defeated.
สกิดเป็นแตกนะครับตอนนี้ของมามากบอกเลย อีดิทอ่ะอีดิทเดี๋ยวรอรออุ้ยเปิดเปิดเปิดตาเปิดตา
An ally has been defeated.
เหยื่อเหยื่อกู มึงเปรี้ยวเหรอ มึงเปรี้ยวเหรออ่ะเด็กกูตีสดก็ได้อ่ะเด็กอ่ะเด็กกูตีสดก็ได้กูตีสดก็ได้ กูตีสดก็ได้มาดิมาดิมาดิ มาดิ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  โอ้เกมนี้ฆ่าเป็นผักเป็นปลาเลยนะ อ่าเสือกโดดไม่ข้ามอีกกู ถ้าเกิดเพื่อนแบบว่าเกมแบบ ผมแนะนำนะต้นเกมอันนี้คือกรณีเล่นโซโล่เนาะไม่ได้เล่นมาเป็นทีมเงี้ยถ้าเกิดกรณีเพื่อนแบบมันยังพอแบบเกมมันยังทรงๆอยู่เรารีบฟาร์มเนาะไม่ต้องรีบออกไป gank ฟาร์มเราน่าจะได้เงินไวกว่าไม่เสี่ยงตายด้วย เดี๋ยวพอเราเกิดแล้วสบายครับแบกเพื่อนสบาย อันนี้คือหมายถึงว่าผมแนะนำกรณีเล่นแบบ มาคนเดียวเนาะ มาโซโล่อะไรเงี้ย เพราะว่าโซโล่เราคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้นะ เอาแม่งนิโป้เลย นี่นี่ บอกแล้วใครก็ได้เห็นไหมครับพอของมายังไงใครก็ได้ครับ เขากันบ้านเขาไม่มีทางกันได้คนเดียวเขาก็ต้องมากันอย่างน้อยสองคนนะเพราะว่าเราเกิดแล้วนะมาหนึ่งหนึ่งเราไม่เราเราได้อยู่แล้ว
An enemy has been
มาหนึ่งหนึ่งยังไงเราเขาสู้เราไม่ไหวอยู่แล้วครับตัวอะไรก็ได้ครับ
Your team has destroyed
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ <laughs> เห็นไหมครับมาหนึ่งหนึ่ง จบเลยไหม จบเลยก็ได้ไป
Legendary!
โอ้จบไม่ได้ เห็นไหมครับคือพอถ้าเกิดเราเกิดแล้วเราดันเลนไหนเนี่ยคือเขาจะสู้เราไม่ได้เนาะ
Your team has destroyed a tower.
อ้าวว้าวว้าวไปดิ โอ้โหตายเลยอ่ะ เรียบร้อยโดนอะไรไปเนี่ย โดนแรดโดน โดนปลาหมึกนะ อืม โอเคโอเค <coughs> เขาจะเสียเสียเสียกำลังพลมากนะอุยซานิดเป็นไงเรียบร้อย ตามด้วย เฮ้ยเฮ้ย เอาวะ เอาวะ โอเค มันไม่รู้หรือเปล่าว่าเราเกิดแล้ว นี่เหยื่อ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  เหยื่ออ้าวอ้าวอ้าว ต้องใช้บัฟฟ้าเนาะ อีเพื่อนเลว อีเพื่อนเลว จบยากเหมือนกันนะผมดูทรงแล้วอะถ้าเกิดปล่อยเขาเกิดอะ คือทีมเราแม่งไม่รีบอะแม่งชิวอะ โอ้ยแม่งแม่งแม่งเปิดเกาะได้ไอสัตว์กูตายคู่ไหมเนี่ยอือหือ
Enemy.
เรียบร้อยนะครับแม่งหนาแล้วไงเห็นไหมเกาะหกร้อยละ ดูแล้วต้องใส่ต้องเปลี่ยนเป็นมูลาละมั้งถ้าแม่งหนาขนาดนี้ผมว่านะ ลิปโป้แม่งเอาเรื่องแล้วเนี่ยเริ่มเอาเรื่องแล้วเนี่ยของมันเริ่มมีกันละ แล้วเพื่อนก็ชิลกันอยู่นะแต่พูดยากนะครับเพราะว่าเรามา เรามาโซโล่ไง
An enemy has been defeated.
อ่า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 ซานิดกู ทีนี้
An ally has been defeated.
จะต้องเปลี่ยนเป็นมุลานะผมว่า งั้นตีใครงั้นตีไม่ได้เข้าแม่งหนาหนาทั้งนั้น
Ally has been defeated.
เหมือนแก้ทางผมเลย ไป
Enemy
ตีปลาหมึกไม่เข้าแน่นอนดูจากทรงละ โอ้โห แม่งไม่ นี่หายหาย
An enemy.
หายหายเอาไหมล่ะเฮ้ยนี่มา
Double kill. An ally has been defeated.
หายไปดิ
Triple kill.
โอ้แม่งโดดข้าม กูหิว กูหิวกูไม่เอาก็ได้ โอ้โห กูหิว
Shut down.
ตายสี่แล้วตายสี่แล้วแต่
Your tower has been destroyed.
มันเหนียวนะผมว่าแม่งเหนียวจริงปลาหมึกเคี้ยวไม่เข้าเลย ดูดิเกาะสี่ร้อยเจ็ดร้อยสี่ร้อยสามร้อยหกร้อยโอ้เกาะแม่งเยอะ ไอเกาะสามร้อยผมมองข้ามนะคิดว่าแบบ แค่ดราก้อนคอแม่งก็ไอ้นี่แหละ แค่ดราก้อนคอผมเอาดราก้อนคอรูนนั้นมายังไงก็ตายแล้วพวกพวกเกาะสามร้อย ตาเร็วพาตาเร็วการเคลื่อนที่ เห็นไหมตาคิดคอเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ ไม่ได้เป็นสายคีร้อยเหมือนที่เราเคยเล่นกันเนาะอันนั้น <coughs> เดี๋ยวหาตังก่อนทำเป็นมูลาดีกว่า จะได้ตีลิปโป้แล้วจะได้แบบ สะดุ้งสะดุ้งมั่ง แม่งเลือดเด้งชิบหาย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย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 พวกมึงมันยังไงกันเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ยปล่อยกูไม่ได้เหรอ อันแน่ อันแน่ ก็มาดิครับกูของมาแล้วโอ้ย
Been defeated.
skill cooldown แต่มันไม่คีไง เห็นจังหวะไหมมันไม่ยอมคีอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
นี่โดนโดนลูกโดนลูก มันเล่นยังไงวะอีชาผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเล่นยากป่ะไม่รู้เดี๋ยวลองหัดเล่นเดี๋ยวเอามาปั่นให้ดู แรดมันเกาะเท่าไหร่มันก็หนาอยู่นะเมื่อกี้แต่มันประเด็นคือไม่ขี้ไงไอสายเนี่ยคือแม่งเซ็งตรงแบบถ้าแม่งไม่ขี้นี่มันก็คือไม่แรงอ่ะเพราะว่าเรารุนแรงขี้มันเข้ามา ดูดูดูเกาะแม่งโอ้โหแรดเกาะหกร้อยเฮีย หายทิ้งนี่มูลาโดยที่ไม่ต้องตัดสินใจอะไรเยอะ เดี๋ยวดูนะครับคันนี้ บอกเลยว่าซีดตีใครนี่ซีดหมดอ่ะ เฮ้ยของข้าโอ้โหเกือบอด ลิโป้ลิโป้ได้นะเนี่ยได้รูนมาแล้ว หายไปดิ ไม่ได้รูน เปลี่ยนเป็นมูลาแล้ว ปลาหมึกอีกแล้วเหรอ ขอลองหน่อยนวดหน่อยนวดหนึกหน่อยนวดนวดนวดหน่อยขอนวดหน่อยขอนวดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยบานเลย
An enemy has been
เอ้าทำไมมันเสือกตีปลาหมึกวะ
An
เสือกไม่โดดเข้าพุ่ม
defeated.
ติดติดติดป่าเหรอติดฟอกเหรอ เซ็งเลย ผมเมื่อกี้ถ้าเกิดแม่งพุ่งเข้าพุ่มไปนะ ดงนั้นน่าจะหมด
Defeated.
อ้าวจับคนช้าจับคนช้า เอาล่ะน่าจะจบได้แล้วเอา ขออันนี้ก่อนแล้วกัน กลับเว้ย กลับเว้ยเข้ามาดิครับ ปาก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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย ติดขี้ทีเลือดลดเป็นหลอด จบยังไงจบยังไงจบยังไง
Has been defeated.
น่าจะใกล้จบแล้วแหละผมว่า เอาบัฟฟ้าก่อนละกันเนาะติดไม้ติดมือเพราะว่ามึงขนาดนี้มึงจะเอาบัฟฟ้าอีกเหรอ ไป ดูสกอร์ครับโอ้โหไอ้เหี้ยเล่นอยู่คนเดียว ปลาหมึกจ๋าหมึกหมึกหมึก หมึกโอ้แม่งกลับมาแม่งเกิดมาแล้วบานเลย เอามังกรเนี่ยเอามังกรขึ้นบ้าน <laughs> อยากหยอกอยากหยอก อันเน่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 อันดิโป้อันดิโป้ มันอยากโดนว่ะลิโป้อยากโดนว่ะ เอาหลังแล้วกันอ้าว ปากไปแล้วไปแล้ว น่าจะจบแล้วเนาะ ตายสองแล้วนี่ไปจบได้แล้วแหละเพื่อน ยังไม่จบกันอีกเหรอโอ้โห ไปจบไปแล้ว อ่ะอ่ะกูตัดให้ตวงแล้วอ่ะอ่ะ อ่ะจบได้แล้วแหละเพื่อน โอ้โหดูความใจเย็นของเพื่อน <laughs> โอ้ยจะยื้อไปไหนเนี่ยเพื่อน มันยื้อเหลือเกินเว้ย เออจะเอาก็เอาเฮ้อะจะเอาก็เอาเฮ้อะ <laughs> จะเอาก็เอาเฮ้อะ ยื้อเกิน เออนะการเล่นโซโล่มันเป็นงี้แหละ มันไม่เหมือนนะทีมห้าแม่งจบไปแล้วเนี่ยป่านเนี่ย อ่ะอ่ะเข้าไปอ่ะยังไง ไม่ใช่แม่งโดนพลิกแพ้ขึ้นมานี่งามไส้เลยนะ โอ้ย ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าไม่ค่อยว่างนะติดงานด่วนช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยไม่ได้อัดคลิปเข้ามาเลย เออ เป็นไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ให้บอกไม่ให้แพ้นะเนี่ย เฮ้ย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 ไม่ให้แพ้นะเนี่ย ไม่น่ารักเลย เรียบร้อย อุ้ยโคตรเจ็บเลยเฮีย เฮ้ยซานิสซานิจบว่ะซานิจบว่ะ เฮ้ยซานิจบว่ะ โอ้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับโอ้กว่าจะจบเลือดขึ้นตาขอบคุณครับ